อัปเดตสต็อกรถหน้าร้าน วันนี้จองเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท กับโปรช่วยผ่อนมูลค่ากว่า ห้าพัน บาท เดี๋ยวตามมาชมคันแรกกันก่อนเลยนะคะสำหรับรถเข้าใหม่อย่าง Suzuki Ciaz สีดำเป็นเครื่อง หนึ่งจุดสองห้า จี แอล ปี สองพันสิบแปด กับราคาพิเศษอยู่เพียง สามแสนเก้าพัน บาท ไมล์น้อยอยู่เพียง สี่หมื่น กว่ากิโลเท่านั้น เดี๋ยวตามมาชมกระบวน Vios กันบ้างนะคะ เดี๋ยวแป๊บพามาชมคันแรกเป็น Toyota Vios เครื่อง หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบเจ็ด กับราคาอยู่เพียง สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น เป็นสีเทาหรือสีบรอนซ์เงิน สีที่ดูแลง่าย สียอดฮิตสีหายากกับ Toyota Vios เครื่อง หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบเจ็ด กับราคาอยู่เพียง สี่แสนเก้าพัน บาทเท่านั้นสำหรับอีกคันเป็น Toyota Vios เครื่อง หนึ่งจุดห้า เจ คันนี้ปี สองพันสิบแปด ปีใหม่ราคาอยู่เพียง สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ขยับไซส์รุ่นใหญ่สายเก๋ากับสีขาว Toyota Altis เครื่อง หนึ่งจุดหก อี ปี สองพันสิบเอ็ด ราคาถูกมากๆอยู่เพียง สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น กระบะแคปสายซิ่งพร้อมวิ่ง ขวัญใจรถแต่งอย่าง isuzu dmax สเปคแคปเครื่อง หนึ่งจุดเก้า แอล คันนี้ปีใหม่ปี สองพันสิบแปด กับราคาคุ้มมากๆ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สำหรับขวัญใจ Toyota ไม่ควรพลาดคันนี้ไมล์น้อยมากๆ เป็น Toyota Revo Smart Cab เครื่อง สองจุดสี่ เจ ปีใหม่ปี สองพันสิบแปด กับราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สำหรับลูกค้าคนใดที่สนใจรถที่น้องแป๊บมามารีวิววันนี้เพียงลูกค้าแคปหน้าจอ ส่งมาที่ ไลน์ แอด แอท เอช ยู อาร์ เอ ที เก้าเก้าเก้า หรือโทรหาน้องแป๊บที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ห้า ห้า คุณได้สิทธิพิเศษก่อนใครๆ ได้โปรช่วยผ่อนมูลค่ากว่า ห้าพัน บาท สนใจรีบโทรมาเลยนะคะ บ๊ายบาย